คุณมาเน็ตเนี่ยเขาเคยรบกับเรานะรบกับทหารไทยนะตอนปีห้าสี่อ่ะเขาก็มาอยู่ในพื้นที่นะเออแล้วก็โอ้ก็ยิงเขาเรียกว่าทหารไทยก็ไปรู้ข่าวว่าเขาอยู่จุดนั้นก็ยิงไปโดนจุดนั้นนะแต่เขาไม่ได้เป็นอะไรแม้ว่าจะมีข่าวลือว่าเจ็บนิดหน่อยอะไรก็ตามแต่ว่าตอนที่เขามาเจรจาเนี่ยก็ไม่ได้มีบาดแผลอะไรเออเหมือนกับว่า อีกมุมนึงน่ะคือพี่ว่าคุณมาเน็ตเขาต้องการล้างตาต่างเอาปากกระบอกพุ่งเข้าหากันแล้วอะตอนนี้พวกยุทโธปกรณ์พวกกระสุนกระสุนอะไรก็คือพร้อมที่จะลุยกันทุกทุกเมื่อคือฉันจบเวสต์พอยต์นะเว้ยอ่าฉันจบเวสต์พอยต์อเมริกานะเว้ยแม้ว่าตอนนั้นจะมีข่าวลือว่าอ่าตอนนั้นเหมือนใช้โควต้าประเทศไทยอะไรหรือเปล่าก็ตามนะแต่ว่าเขาก็ยืนยันแล้วว่าเขาไปในโควต้าของเขาเองแล้วเขาก็อยากที่จะ fulfill สิ่งของเขาเองอะว่าวันหนึ่งเมื่อเขาเป็นนายกเขาจะต้องชนะประเทศไทยฝั่งเราเนี่ยเพิ่มกระสุนปืนใหญ่ เอาไปหมดแล้วเช่นเดียวกันเพราะว่าฝั่งเขมรน่ะเขาก็เอาปืนใหญ่กระสุนเขาก็ย้ายย้ายจากตรงเขาพระวิหารมามาไว้ตรงช่องบกด้วยนี้ด้วยคือก็เหมือนกับว่าต่างคนน่ะต่างเอาปากกระบอกพุ่งเข้าหากันแล้วอะตอนนี้พวกยุทโธปกรณ์พวกกระสุนกระสุนอะไรก็คือพร้อมที่จะลุยกันทุกทุกเมื่อแต่เพียงแต่ตอนนี้มันต้องรอดูว่าคือพี่อะแหมคือ กลัวเลยกลัวใจกลัวใจเขมรว่าถ้าอยู่ๆเขมรเนี่ยคือเพราะว่าอะไรป่ะเออเนี่ยอันนึงคือตั้งแต่วันที่เช้าที่ยี่สิบเก้าพอปะทะกันยี่สิบแปดใช่ไหมแล้วก็เจรจากันว่าออกอ่ะถอยออกไปปรากฏว่าเขมรน่ะถอยไปสักไม่กี่ก้าวอ่ะแต่ทหารไทยถอยออกไปก็ตามตามที่เราเสนอแต่ปรากฏว่า เขมรเนี่ยพอเห็นทหารไทยถอยออกไปปุ๊บเช้าวันที่สิบเก้าคือก่อนที่จะเจรจาที่พี่บอกไงอยู่ดีก็ยิงปืนตั้งแต่เช้ายี่สิบนัดปุ้ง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 รัวไปอย่างเงี้ย คือทหารไทยซึ่งกระเถิบออกไปเนี่ยก็แบบเฮ้ยงงอยู่ดีไงแต่ด้วยคำสั่งที่ว่าห้ามยิงแล้วนะแล้วบ่ายนั้นจะเจรจาทหารไทยก็ต้องหลบอยู่ในบังเกอร์ไม่ได้ยิงตอบโต้ใดๆแต่เขามองในแง่ดีว่าเขมรน่ะแค่จะเช็คว่าทหารไทยถอยหรือยังเออเราถอยไปก็จริงแต่ว่าเราก็ยังอยู่ในในตรงนั้นเนี่ยแหละแล้วแล้วไม่ได้ยิงวันเดียวอีกวันหนึ่งก็ยังยิงต่อเจรจาเสร็จก็ยังยิงคือเขาเรียกว่ายิงเช็คแนวเนี่ยก็ยังยิงอยู่ถามว่าเรื่องของระเบียบวินัยเนี่ยไม่ได้อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ที่บนโต๊ะเจรจาผบทบเนี่ยเราก็ติงไปว่าเขมรเนี่ยเวลาเจรจาอะไรบอกอย่างเดียวเลยว่าผู้บังคับบัญชาไม่สั่งหรือบางทีสั่งแล้วไม่ทำตามผบทบเขมรเขาก็เลยบอกว่าอ่ะผมยืนยันว่าผมสั่งได้แล้วถ้าใครฝ่าฝืนเนี่ยจะย้ายออกนอกพื้นที่ทันทีซึ่งจริงๆอ่ะก็ฟังแล้วก็ไม่ได้ดูมีน้ำหนักเพราะว่าคนที่คุมพื้นที่จริงๆคือพลโทสไลดึกซึ่งเขาเป็นแม่ทัพภาคมายาวนานเอาเป็นว่าตั้งแต่พี่ทำข่าวสามสิบกว่าปีอ่ะก็ยังเป็นคนนี้อยู่เออแล้วแบบแล้วคนเนี้ยเขาก็จะแบบมีปัญหาคนที่เขาแบบเป็นทหารรุ่นเก่าๆผ่านสนามรบมาเยอะเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยอย่างที่บอกเขาก็จะไม่ค่อย ให้ความเชื่อมั่นในตัวฮุนมาเน็ตเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลับมาที่ปัญหาเดิมอีกก็คือเขาต้องการสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้นำเขาเพราะว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาเคยรบกับเรานะรบกับทหารไทยนะตอนปีห้าสี่อ่ะเขาก็มาอยู่ในพื้นที่นะเออแล้วก็โอ้ก็ยิงก็เรียกว่าทหารไทยก็ไปรู้ข่าวว่าเขาอยู่จุดนั้นก็ยิงไปโดนจุดนั้นนะแต่เขาไม่ได้เป็นอะไรแม้ว่าจะมีข่าวลือว่าเจ็บนิดหน่อยอะไรก็ตามแต่ว่าตอนที่เขามาเจรจาเนี่ยก็ไม่ได้มีบาดแผลอะไรเออเหมือนกับว่า อีกมุมนึงน่ะคือพี่ว่าฮุนมาเน็ตเขาต้องการล้างตาเพราะว่ารบคราวที่แล้วเขาแพ้ ใช่ไหมเขาสูญเสียกว่าเราเยอะเขาแพ้คราวนี้เนี่ยเขาเป็นเขาเป็นนายกแล้วนะเขาเป็นนายกที่เป็นทหารเป็นผบ.ทบ.มาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากล้างตาแหละว่าเฮ้ยมันก็ผสมเลยเป็นความเป็นความใฝ่ฝันของพ่อที่จะยึด ยึดพื้นที่แล้วก็สร้างความคะแนนนิยมให้ลูกแล้วข้อสามคือตัวคุณมาเน็ตเองที่ก็อยากฉันเอาคืนคือฉันจบเวสต์พอยต์นะเว้ยอ่าฉันจบเวสต์พอยต์อเมริกานะเว้ยแม้ว่าตอนนั้นจะมีข่าวลือว่าอ่าตอนนั้นเหมือนใช้โควต้าประเทศไทยอะไรหรือเปล่าก็ตามนะแต่ว่าเขาก็ยืนยันแล้วว่าเขาไปในโควต้าของเขาเองแล้วเขาก็อยากที่จะ fulfill สิ่งของเขาเองอะว่าวันหนึ่งเมื่อเขาเป็นนายกเขาจะต้องชนะประเทศไทยพี่ติงนะพี่ก็ติงอย่างหนึ่งว่าการตอบโต้เราตั้งแต่ระดับกองทัพไปจนถึงกระทรวงการต่างประเทศอะพี่ว่าเราน้อยไปคือเราจะเห็นว่าเขมรเนี่ยออกมาเป็นซีรีส์เลยนอกจากตัวบุคคลฮุนมาเน็ตฮุนเซนอ่าพูดแล้วเนี่ยมันยังมีมาเป็นเอกสารเป็นแถลงการคือเขาแบบเป็นซีรีส์เหมือนแบบเตรียมมาเรียบร้อยแต่ขณะที่เราเนี่ยถามว่าเมื่อวานเนี้ยถ้าไม่มีการประชุม เจ บี ซี ฝ่ายไทยหรือว่าถ้าไม่มีหนังสือประท้วงมาจากอ่าเขมรเนี่ยก็ไม่รู้ว่ากระทรวงการต่างประเทศจะออกมาแถลงหรือเปล่าคือแต่ในส่วนของกองทัพบกเนี่ยเราเข้าใจนะว่าด้วยความเป็นสุภาพบุรุษอีกแล้ว ก็คือไม่มีอะไรคุยกันได้บรรยากาศดีคือแบบเหมือนให้ประชาชนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์แบบว่าทุกอย่างดีพี่ว่านะมันต้องมีมันต้องมี limit นะโอเคการแถลงหรือการให้ข้อมูลกับประชาชนเนี่ยโอเคไม่ได้ต้องการให้ประชาชนตื่นตระหนกแต่บางเรื่องก็ต้องให้ประชาชนได้รู้ว่าเอ้ยมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นได้ไม่ใช่แบบว่าอุ้ยแถลงเรียบร้อยคุยกันตกลงไม่มีปัญหาเดี๋ยวรอ เจ บี ซี เจรจาเราจะเห็นได้ว่าวันที่แถลงที่กองทัพบกแถลงวันแรกอะไม่มีบอกเลยนะว่าเขมรเขาประกาศว่าเขาจะไม่ถอยเออไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่า เราเนี่ยไม่ไม่ได้ต้องการให้ประชาชนตื่นตระหนกแต่บางข้อมูลก็ควรจะบอกประชาชนบ้างวิธีการบอกเนี่ยมันมีคือใช้คำอ่ะใช้คำให้ที่มันไม่ไม่ดูตื่นตระหนกอ่ะที่มันฟังแล้วรู้ว่าเอ้ยสถานการณ์จะเป็นยังไงอ่ะเหมือนเหมือนอย่างเรื่องปิดด่านเนี่ยที่เดิมมีข่าวลือว่าจะปิดด่านชายแดนจุดผ่อนปรนอะไรงั้นอ่ะแต่อันนึงอ่ะอ่ะอันเนี้ยเพิ่งเพิ่งจะชมโฆษกกองทัพบกว่าอันนั้นน่ะแถลงดีตรงที่ว่า สถานการณ์ณเวลานี้เนี่ยยังไม่ได้มีความจำเป็นมันยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องปิดด่านหรืออะไรอย่างนั้นแต่ก็มีแบบเผื่อไว้ว่าแต่ในสถานการณ์บางจุดที่มันยังไม่เรียบร้อยคือเหมือนเผื่อใจให้ประชาชนคิดแล้วว่าโอกาสปิดด่านในอนาคตอ่ะมันอาจจะมีแต่ว่าอาจจะเฉพาะจุดถ้ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่บอกว่าโอ๊ยไม่มีวันปิดด่านหรอกอย่างนี้อย่างนี้อ่ะเออมันต้องมันต้องแบบให้ประชาชนได้รับรู้บางเรื่องบ้างอืมลืมอีกแล้ว นั่งละเลื้อยนั่งละเลื้อย
อืม อ่ะหลังจากนี้ค่ะเป็นไปได้ไหมที่กองทัพกับรัฐบาลค่ะต้องเล่นคนละบทคนละบาทกันหรือเราต้องแสดงให้เห็นว่ามันมีเอกภาพจริงๆซึ่งภาพที่ออกมาต้องยอมรับว่าบางคนก็มองว่ากองทัพไปทางรัฐบาลไปทางมันไม่มีความเอกภาพที่เกิดขึ้น
ใช่ ใช่คือคือจริงๆอ่ะพี่อ่ะพูดแล้วก็อยากให้เป็นมานานแล้วเพราะว่าเขมรเขาเล่นกับเราแบบนี้ไงระดับผู้บังคับบัญชาโอ้คุยกันดีไม่มีปัญหาพอเห็นไหมเหมือนเหมือนเหมือนคุณมาลิสบอกว่าเนี่ยเจอเจอฮุนมาเน็ตที่ญี่ปุ่นใช่ไหมนายกฮุนมาเน็ตที่ญี่ปุ่นคุยกันเรียบร้อยแล้วทุกคนก็คิดว่ามันต้องใช้สันติภาพนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วโพสต์นายกฮุนมาเน็ตโพสต์ปุ๊บเลย ไอ ซี เจ ฟ้องฟ้องเอาขึ้นศาลโลกเลยทั้งสามจุดเลยคือเขาก็เขาว่าเล่นกับเราแบบนี้คือระดับระดับอ่าผู้ใหญ่ระดับผู้บริหารเขาเขาก็เจรจาภาษาดอกไม้สวยงามแต่ในทางปฏิบัติเขาทำก็เอาประเทศเขาเป็นหลักก็เหมือนเหมือนกันทหารน่ะทหารเขมรก็เหมือนกันระดับผู้บังคับบัญชาคุยยังไงก็ไม่รู้แต่ในพื้นที่อ่ะเขาก็หลิ่วตากันมาว่าเอ้ยให้ให้ทหารเนี่ยปฏิบัติในส่วนของทหารเพราะทหารทหารเขมรเนี่ยจะบอกมันเป็นประโยคคลาสสิกเลยนะนายยังไม่สั่งนายยังไม่สั่งคือเขมรน่ะเขาจะอ้างว่าผู้บังคับบัญชาเขายังไม่สั่งเพราะฉะนั้นเขาไม่ถอยเขาไม่หยุดเขาไม่อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นฝั่งเราก็ต้องทำบ้างคือนายกรัฐมนตรีกลาโหมก็คุยไปแต่ว่าในระดับพื้นที่อ่ะต้องต้องให้เขาให้ทหารเนี่ยมีอิสระในการที่จะปฏิบัติการใดอย่างรอบคอบแต่พี่ว่าอันเนี้ยมันต้องเป็นก่อนหน้านี้เพราะว่าตอนนี้มันมีปะทะแล้วมันลามไปถึงการที่จะแบบไปฟ้องศาลโลกอะไรแล้วจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยทหารควรจะได้รับอิสระในการที่จะแก้ไขปัญหานี้ด้วยกำลังทางทหารที่วางแผนอย่างรอบคอบไม่ให้มันนำไปสู่การการแบบสู้รบตลอดแนวก็มีคนบอกนะว่าอ้าวแล้ววันนั้นอ่ะเช้าที่สิบแปดอ่ะทหารเข้าไปอ่ะกะจะไปกดดันให้กัมพูชาออกอ่ะคือเตรียมตัวพร้อมไหมคือเขาก็เตรียมตัวพร้อมในระดับหนึ่งนะแต่เขาก็ไม่ได้ต้องการถึงขั้นที่แบบจะให้มันแบบหนักเพราะว่าอย่างแม่ทัพจะบอกเลยว่าถ้าวันนั้นอ่ะเราจะเอาออกอ่ะเราก็ทำไปแล้วเออมันก็ไม่ได้ไปหยุดหยุดขนาดนั้นหรอกแต่อาจจะเป็นเพราะว่าอ่ะก็แค่จะไปแสดงออกให้เห็นว่าเฮ้ยไม่ยอมแล้วนะคือเราก็พยายามใช้ไม้นวมเลยแหละแต่เพียงแต่ว่าอ่ะฝั่งเขมรเขายิงมาก่อนแบบนี้มันก็เลยต้องมีการยิงตอบโต้